การเลือกสววันนี้นะคะที่หลายคนจับตากันรายงานตัวให้ทันนะคะภายใน 9 โมงนะ 8 โมงถึง
ครับ
9 โมงนะคะจาก 2,995 คนถูกตัดสิทธิ์ไป 5 คน
อืม
เหลือ 200 คนในวันนี้คาดว่าทางกกต.นะคะน่าจะรายงานผลแล้วก็เห็นโฉมหน้าของสวชุดใหม่ประมาณเที่ยงคืนค่ะคุณผู้ชมถึงแม้ว่าทางประธานกกต.เองบอกว่าก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะคะทัวร์จะลงเยอะแต่ไม่เสียกำลังใจค่ะดูการเตรียมความพร้อมกันหน่อยของทางกกต.นะคะนำโดยนายเลิศวิโรจน์โกวัฒนะ และศาสตราจารย์สันทัศน์สิริอนันต์ไพบูลย์ค่ะพร้อมด้วยคุณแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ก็เดินทางไปตรวจความพร้อมสถานที่เลือกสวระดับประเทศ 20 สาขาอาชีพอย่างที่บอก 2,995 คนนะคะวันนี้จะมีขึ้นที่เมืองทองธานีที่ Impact Forum การประเมินกระบวนการเลือกสวนะคะคาดว่ากระบวนการเลือกนะคะรอบแรกคาดว่าจะเสร็จประมาณ 13 นาฬิกา หลังจากนั้นก็จะเข้ารอบแต่ละกลุ่มเนี่ยกลุ่มละ 40 คนแล้วก็เข้าสู่กระบวนการจับฉลากแบ่งสายเลือกไขว้กันต่อก็จะมี 4 สายกขคงผู้ที่ตกรอบก็จะเชิญกลับค่ะหรือก็ให้ออกจากสถานที่ทันทีหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะปริ้นเอกสารแนะนำตัวของผู้สมัครแต่ละสายในกระบวนการนี้น่าจะใช้ระยะเวลาประมาณ 2 ชั่วโมงขณะที่การเข้าสู่กระบวนการเลือกในรอบ 2 ที่เป็นการเลือกไขว้จะอยู่ประมาณ 15 นาฬิกาหรือ 16 นาฬิการวมแล้วกระบวนการตั้งแต่ตอนเลือกรอบแรกมาจนถึงการนับคะแนนคาดว่าจะได้เห็นโฉมหน้าสวหน้าใหม่เนี่ยนะคะประมาณเที่ยงคืนคุณแสวงบุญมีค่ะเลขาธิการกกต.ค่ะก็กล่าวถึงกรณีให้สัมภาษณ์ว่าจับกลโกงในการเลือกสวที่ไม่ง่ายจนถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่ากกต.เนี่ยหมดท่า
อืม
บอกว่าการที่ตัวเองสื่อสารไปเมื่อวานเนี่ยคือรูปแบบการทุจริตหรือการรวบรวมพยานหลักฐานแต่กลับถูกตีความว่ากกต.เนี่ยหมดท่าหรือว่าไม่กล้ายืนยันค่ะว่าไม่รู้สึกเกรงกลัวหรือว่าเกรงใจใครนะกกต.ทำหน้าที่ทั้งกระบวนการป้องกันรวบรวมพยานหลักฐานถ้าเกิดว่ามีการกระทำความผิดหรือว่าฝ่าฝืนกฎหมายการจะให้ใบเหลืองใบส้มหรือจะให้ใบแดงต่างๆเนี่ยก็ต้องส่งสำนวนไปที่ศาลฎีกาจะเอาเพียงความเชื่อความเห็นอย่างเดียวไปให้ศาลมันไม่ได้ต้องมีหลักฐานด้วยที่ศาลพอจะเชื่อนะคะว่ามีการกระทำการฝ่าฝืนกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกสวจริงเมื่อคืนที่ผ่านมาก็จับตานะคะที่พรรค
อา
ก็หนึ่งในประเด็นที่ถูกเอามาพูดถึงว่าจะมีการมาจับตามารวมตัวกันหัวหรือไม่เนี่ยนะคะที่พักของบรรดาผู้สมัครสวที่ไปชุมนุมตามโรงแรมต่างๆกกต.เองก็พยายามสอดส่องว่ามีการทำผิดกฎหมายหรือไม่ค่ะ
ครับ สวไป ชุมนุมกันแนะนำตัวกันตามโรงแรมต่างๆซึ่ง ก็อยู่ใน บัญชีเราแล้วแต่ว่า ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่า ถ้าเขาจะทำผิดเขาอาจจะทำผิดก่อนที่เดินทางมาแล้วก็ได้ และส่วนการ มาชุมนุมกันก็เป็นการพบปะหรือแลก เปลี่ยนความเห็นในการที่จะ สมัครที่จะลงคะแนนกันในวันพรุ่งนี้นะครับต้องแต่อย่างน้อยเราก็ต้อง เขาเรียกว่าสอดส่อง เฝ้าดูอยู่ว่ามีการกระทำอะไรที่มันเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายหรือไม่
ไปฟังทางด้านของคุณอิทธิพลบุญประคองกันบ้างประธานกกต.นะครับก็ยืนยันว่าจะนำปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งในระดับอำเภอและจังหวัดมาปรับปรุงแก้ไขซักซ้อมและทำความเข้าใจเพื่อเตรียมรับมือกับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นตามมา ส่วนช่องว่างทางกฎหมายที่เกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะการรวมตัวกันในโรงแรมเนี่ยรอบกรุงเทพมหานคร คุณอิทธิพรบอกว่าไม่ได้หนักใจนะทำอย่างเต็มที่โดยเฉพาะการป้องกันและปราบปรามเนี่ย ก็เลยอยากจะขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน หากพบเห็นว่ามีเบาะแสการทุจริตก็ขอให้แจ้งข้อมูลมาจะได้รับเงินรางวัลเนี่ย1 ล้านบาทด้วยเพราะถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะพลเมืองดีโดยที่ไม่ต้องเกรงกลัวผู้มีอิทธิพลเพราะมีระบบคุ้มครองพยานอยู่แล้วและขณะนี้ทุกอย่างเนี่ยถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีนะครับส่วนเรื่องที่กกต.เนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับกับการเลือกตั้งสวครั้งนี้เนี่ยจนโดนทัวร์ลงอย่างหนัก ประธานกกต.บอกว่า ถ้าโดนทัวร์ลงแสดงว่าที่นั่นน่ะน่าสนใจ
อืม
แล้วที่ผ่านมาที่ถูกต่อว่าด่าทอกันมาตลอดเนี่ยกกต.ไม่เคยเสียกำลังใจพร้อมรับฟังคำวิจารณ์ทุกอย่างเพื่อนำไปปรับปรุงนะครับ